ไม่มีน้ำตกเลยค่ะ มันเป็นเดือนเมษายนนะจ๊ะ เอาน้ำตกที่ไหนมาคะ <laughs>
เหลืองนะคิดไปให้ดี จะให้โทรตามนี่ของเราใช้ขายอะไร
อะไรนะคะ TrueMove
ถูกมุกได้
AIS ก็มีค่ะ
เออ AIS ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาพามึนนะคะ วันนี้หนูนาจะพาไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือน้ำตกภูถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬ และก็เป็นน้ำตกที่อยู่ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนี่เองค่ะ ถึงแล้วค่ะท่าเรือ นั่งเรือมาประมาณ 10 นาทีนะคะ ระยะทางประมาณ 1 กิโลค่ะ
มันไม่มีน้ำไม่ต้องเสีย มาถึงแล้วค่ะ แนน <laughs>
น้ำตกถ้ำพระเป็นน้ำตกจากผาหินขนาดใหญ่ ไหลลงมาบนหินโล่งกว้างขนาดใหญ่และสวยงามมากค่ะ น้ำตกที่นี่มี 3 ชั้นนะคะ ชั้นที่ 1 จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในหน้าผา และที่สำคัญคือน้ำตกถ้ำพระนี่นะคะ มีน้ำเยอะตลอดปีค่ะ มีแค่เดือนมีนากับเดือนเมษาที่น้ำน้อย แต่หนูนามาเดือนเมษาไงคะ สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเช็คอินที่นี่นะคะ หนูนาแนะนำเลยนะคะ ให้มาช่วงหน้าฝน ส่วนตัวนะคะ อยากจะมาดูสไลเดอร์ธรรมชาติ เห็นใน TikTok เขาเล่นกันตูดขาดกันหมดเลยค่ะ
วันนี้เราสมควรที่จะลากันไปก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่มีน้ำตกเลยค่ะ มันเป็นเดือนเมษายนนะจ๊ะ เอาน้ำตกที่ไหนมาคะ <laughs> น้ำตกถ้ำพระนะคะ จังหวัดบึงกาฬ เลิศนะคะ ถ้ามีน้ำเขาก็จะมาเที่ยวกันหน้าน้ำกัน
ตรงนี้นะคะ ตรงที่เขามาเล่นสไลเดอร์กันค่ะ และวันนี้นะคะ หนูนาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้หนูนาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเวลาลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ลากันไปก่อนกับน้ำตกน้อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย